TMK28 เล่าข่าวประจำวัน เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ เปโตรเซียน ย้อนเล่าไฟต์พ่ายน็อกซุปเปอร์บอลโหดร้ายสุดในชีวิต The Doctor จอร์จิโอ เปโตรเซียน ตำนานคิกบ็อกซิ่งโลกได้เปิดใจถึงเรื่องราวจุดตกต่ำสุด ในชีวิต หลังจากที่ตลอดเส้นทางที่ผ่านมามีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์มายาวนานในวงการต่อสู้ โดยล่าสุดนักชกวัย สามสิบเก้า ปีได้เดินทางไปร่วมรายการพอดแคสต์ One More Time ของลูก้า คาเซเด พิธีกรชื่อดัง พร้อมทั้งเผยถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากในการใช้ชีวิต หลังจากที่โดนซุปเปอร์บอลนักชกไทยเตะก้านคอแพ้น็อกในศึก ONE First Strike เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งไฟต์นั้นทำให้ตัวของนักชกชาวอิตาลีได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นกรามหัก และต้องเข้ารับการผ่าตัดถึงสองครั้งแถม ยังทำให้สภาพจิตใจของเจ้าตัวย่ำแย่ไม่เหมือนเดิม ต้องอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาลนานถึง สี่สิบ วัน ผมชนะทุกไฟต์มาเป็นระยะเวลา แปด ปีและคิดที่จะเดินหน้าคว้าชัยต่อไปในการเจอกับเขา มันเป็นช่วงเวลา แปด ปีที่ดีมากๆ ในชีวิตของผม เปโตรเซียนเผยถึงวันนั้นก่อนการชก แต่ไฟต์ดังกล่าวกลับไม่เป็นอย่างที่หวังเมื่อเป็นฝ่ายแพ้น็อกที่ต้องบอกว่ากลายเป็นข่าวช็อกโลก ผมจำอะไรไม่ได้เลย ผมตื่นขึ้นมาในรถพยาบาล ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม เขาทำกรามผมหักเป็นสี่ส่วนข้างบนสองและข้างล่างอีกสอง ปากไม่สามารถขยับได้ผมจำอะไรตรงหน้าไม่ได้เลยผมไม่เข้าใจอะไรเลยมันเบลอไปหมดผมบอกน้องชายผมว่าผมพูดไม่ได้ จากนั้นในช่วงสถานการณ์โควิดทำให้โรงพยาบาลมีแพทย์ไม่เพียงพอและผมต้องนอนรอด้วยความเจ็บปวด ผมต้องรอถึง แปด ชั่วโมงเพื่อทำการผ่าตัด จากนั้นน้องชายของผมก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาเปิดคลิปการชกให้ดูทันทีที่ผมดูผมบอกว่ามันไม่ใช่ตัวผม ผมตกใจมาก แต่นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ทำการผ่าตัดให้ผม การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีก่อนที่ผมจะกลับมาทำการผ่าตัดอีกครั้งที่มิลาน ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างเป็นปกติแล้ว เปโตรเซียนเผยเรื่องราวทั้งหมด สำหรับจอร์จิโอ เปโตรเซียนตำนานนักชกวัย สามสิบเก้า ปีถือเป็นโคตรมวยคิกบ็อกซิ่งที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกด้วยสถิติการชก หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้งชนะ หนึ่งร้อยเจ็ด ชนะน็อก สี่สิบสาม ครั้ง แพ้ สาม ครั้งและเสมอ สอง ครั้งกวาดแชมป์ในเวทีระดับโลกมาอย่างมากมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ TMK28 Channel